สาม สอง หนึ่ง May I help you Exclusive Event ค่ะ
โอเคไหม อ่ะ มาเรื่องงานก่อนเนาะ
พี่เนยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเกิดขึ้นอะไรมาอย่างไงครับพี่เนย
ค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ เพราะเนยเป็นคนที่ชอบทานผักผลไม้อยู่แล้ว แต่ว่าหลัง ๆ เนี่ยไลฟ์สไตล์เราอะมันเปลี่ยนไป เรามีลูก เราไปส่งลูกโรงเรียน เราทำงานเยอะ เราไม่มีเวลาได้ทานผักเหมือนเดิมอะค่ะ ก็เลยมานั่งคิดดูว่า เฮ้ย ในแต่ละวันน่ะเราทานผักไม่ถึง สี่ร้อย กรัมต่อวันอย่างน้อยอะค่ะ ก็เลย ก็เลยแบบพัฒนา แล้วก็เกิดจากความมีปัญหาของเราตรงเนี้ยค่ะ แล้วเราก็อยากจะดูแลสุขภาพมากขึ้นด้วย ด้วยความที่ก็โตขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูแลตัวเองทุกแบบ ทุกสัดส่วน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดเป็นตัวนี้
แล้วพี่เมย์ดูแบบใส่ใจกับแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างเงี้ยเรามีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้างพี่
ค่ะ โอ้โฮ ตัวนี้ทำมาคือ สอง ปีเลยอะค่ะ กว่าจะได้ครบทุกสูตร ตอนแรกเนี่ยได้เป็นผักเขียว
ครับ
ห้า ชนิดก่อนที่มันเป็น สิบ สีอะค่ะ เป็นตัวแบบว่าธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาปุ๊บเนี่ย ตัวเราด้วยความที่พอเหมือนกับเราก็ต้องดูแลผิวพรรณรูปร่างนะคะ แอกทิวิตี เยอะ ดูลูกกิจกรรมเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เกิดเป็นตัวที่มันเป็นเบอร์รี่ สิบสอง ชนิด แล้วก็บวกกับตัว Astaxanthin คิว เท็น ต่าง ๆ ก็คือดูแลผิวแบบจัดเต็มอะค่ะ แบบครบสูตรด้วยผักผลไม้
แต่พี่เมย์ก็จัดเต็มไปถึงสามสูตรเลยทีเดียว
สาม สูตร อีกสูตรหนึ่งก็เป็นตัวที่แบบรวมผลไม้นะคะ ที่เกี่ยวกับการ Detox ลำไส้เกี่ยวกับการขับถ่ายโดยเฉพาะเลย
ครับ
ใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายอะค่ะ ถ่ายไม่ดี คือตัวเนี้ยเรารวมผลไม้ที่ดีกับการขับถ่ายนะคะ แล้วก็มีพวก Prebiotic Probiotic ด้วย ซึ่งทั้ง สาม ตัวของเราอะค่ะ ต้องบอกว่าเราชูเรื่องผักผลไม้เป็นหลักเลยค่ะ
กว่าจะเกิดตัวนี้มายากไหมพี่
คะ
กว่าจะเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้มายากไหม
ก็ สอง ปีค่ะ มันเริ่มมาทีละตัว ทีละตัวเลย คือเรารู้สึกว่าเราควรจะทำแบบจัดเต็มเลย ก็คือกินครบสูตร
ก็คือพร้อมกันเลยทีเดียว
ดีทุกส่วนไปเลยอะค่ะ ตั้งแต่แบบตอนเช้า แล้วก็ระหว่างวันจนถึงก่อนนอน ก็คือดูแลกันแบบจัดเต็มเลยค่ะ
สำหรับการรับประทานมันยากง่ายขนาดไหนพี่
ง่ายมากค่ะ ก็คือใน หนึ่ง กระปุกของเราเนี่ย ก็จะทานได้ประมาณ สามสิบ วัน ก็คือ หนึ่ง เดือน ก็คือแค่ หนึ่ง ช้อนง่าย ๆเลย
อ๋อ
ก็คือเทียบเท่ากันเราทานผักจานหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
ลงทุนไปเยอะไหมครับสำหรับตัวนี้
เยอะเหมือนกัน
ฝาดน้ำตาไหมพี่ฝาดน้ำตาหน่อยไหม
ไม่ ไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ อันนี้เป็น
เออ
เป็นแบบ Vegan ทานได้เลย ตัวที่เป็นผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อย่างนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นออฟไลน์แล้วออนไลน์ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีทั้งแบบออฟไลน์ แล้วก็ออนไลน์ค่ะ แต่ว่า แต่ว่ายังไม่ได้รับตัวแทนจำหน่าย ก็มี มีพรอเจกต์ต่อไป ก็คือรับตัวแทนจำหน่ายด้วย
อ่ะอยากให้ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้หน่อยนะ
ตั้งเป้ายอด ตั้งเป้ายอดขายยังไงดีครับพี่เนย
ตั้งเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอันเนี้ย <chuckles> อันเนี้ยทำมาแบบจัดเต็ม สาม สูตรเลย แล้วก็ อ่า มี partner ที่เป็นทีม marketing แบบจริงจัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวค่อย ๆ น่าจะได้เห็นกันเรื่อย ๆ ค่ะ
เปิดตัวแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้เปิดตัวแล้วเป็นยังไงบ้างกระแส
ดีค่ะดี
หลังการเปิดตัว
คือเนยว่าคนน่ะรักสุขภาพมากขึ้น แล้วมา trend ที่เกี่ยวกับการดูแล เอ่อ สุขภาพแล้วก็รูปร่างมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนยรู้สึกว่าตัวผักผลไม้มันตอบโจทย์ ด้วยความที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเราด้วยแหละ เรา เรา เรารู้สึกว่าเราไม่อยาก เอ่ ไปหาอะไรที่มันแบบที่ไม่ใช่เรื่องผักผลไม้ เราก็เลยเน้นเรื่องตัวนี้เป็นพิเศษ
อย่างเรื่องราคาล่ะคะ
เรื่องราคาเนี่ยเนยวางไว้แบบ คือค่อนข้างจะคุ้มมาก ๆ ด้วยความที่มันเป็น สาม กระปุก แล้วรวมผักหลายชนิดมาก ๆ เลือกตามความชอบได้เลยค่ะ ส่วนราคาเนี่ยก็คือ หนึ่ง กระปุกมันทานได้ถึง สามสิบ วัน ก็คือ หนึ่ง เดือนเลย เรียกว่าแบบคุ้มมาก ๆ เราก็เลยจัดมาเป็นกระปุกใหญ่เลยค่ะ
อ่ะสนใจติดต่อได้ยังไงครับพี่เนย
ถ้าสนใจนะคะ ก็ไปที่เพจหรือว่า ไอ จี may I dot official นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด ค่ะ อ่า may I official ค่ะ
ค่ะอ่ะพี่เนยถามถึงเรื่องวันเกิดบ้างค่ะที่ผ่านมา
ค่ะ
happy ไปทำบุญต่างๆนานา
แฮปปีค่ะ วันเกิดปีนี้ก็เหมือนกับมันถึงจุดที่ เออ อยู่กับครอบครัว อยู่กับแม่ก็แฮปปีแล้วอะค่ะมันอยู่
ค่ะ เออ
ๆ ก็รู้สึกว่าแบบ เออ ได้อยู่กับแม่ในวันที่เขาเกิดเรามา มันแบบแฮปปี แล้วพยายามจะเล่าให้ลูกฟังว่า เนี่ยวันเนี้ยแม่เกิดนะ คุณยายมาอยู่ด้วย
เออ
ก็เหมือนกับวันที่แม่เกิดหนูเป็นวันที่แม่แบบว่ามีความสุขมาก แล้วก็อยากจะอยู่กับหนูนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนได้สอนลูกไปด้วยค่ะ
เป็น moment ไปทำบุญแล้วก็ relate ไปกับชีวิตช่วงวัยเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ค่ะ
มีเป็นความรู้สึกยังไงครับพี่เนยตอนนั้น
มันเหมือนกับเรา เรา เราเหมือนโตขึ้น เราได้โอกาสจากสังคม เราทำงาน เราเจอคนที่ คือเราได้โอกาสตรงเนี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะแบบแบ่งปันคนอื่น
เออ คือ
ก็เลยกะว่าวันเกิดปีเนี้ย
เออ
ก็คือจะไม่ใช่ทำวันเดียว ก็คือทยอยทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเดือนเกิดอะค่ะ
ต้นเดือน
อืม
ก็คือถ้าทำวันเดียวจะไม่หมด
แบ่งกัน
แบ่งกันก็ทำกับคนกับสัตว์
คือทยอยทั้งเดือน
เออ
อะไร
คือทยอยทั้งเดือนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะ
ในฐานะผู้ให้มันอิ่มใจยังไงบ้างครับพี่เนย
มันมีความสุขอะค่ะ มันรู้สึกว่าวันหนึ่งเราเกิดมาเราก็ควรจะ เราได้มาเยอะแล้วอะเราก็ควรจะแบ่งปันคนอื่น
อืม
หรือว่าสิ่งที่ สิ่งที่เรายังไม่ ให้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้างอะค่ะ มีความรู้สึกว่าวันเกิดเราอะ เราเกิดมา บางทีก็คิดว่าแบบ เออ เกิดมาเพื่ออะไร มีอยู่ทีหนึ่ง
อืม
ก็ เออ เราควรจะเกิดมาแล้ว ในเมื่อเราได้โอกาสดี ๆ หรือตัวเราดีขึ้นน่ะ เราก็ควรจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้าง
อันนี้คุณแม่ขึ้นมาจากที่มาช่วยเลี้ยงหลานหรือว่าเขาขึ้นมาพอดีครับ
ค่ะแล้วก็
เอ่อ เขามาอยู่รอบหนึ่งแล้วค่ะ แล้วรอบเนี้ยตรงกับวันเกิดพอดี ก็เลยได้โอกาสพาคุณแม่ไปพักผ่อนด้วย
อ๋อ
แต่ก็ไม่ลืมให้รางวัลตัวเองเห็นซื้อน้องใหม่สีส้ม
ซื้อน้องใหม่ ใช่
<laughs>
หลังจากเราทำต่าง ๆ แล้ว เราก็ให้รางวัลตัวเอง
ค่ะ
คือเนยอะจะเป็นคนที่ตั้งเป้าว่าเราจะให้รางวัลตัวเองทุกปี
ค่ะ
แต่ปกติอะเนยไม่ ไม่ค่อยได้โพสต์
ครับ
แล้วปีเนี้ยได้น้องมา เราก็เออ
เออ
เหมือนเฝ้ารอมานาน แล้วนางก็มาตอนวันเกิด
ค่ะ
ก็ถือโอกาสแบบ unbox นิดหนึ่ง เพราะไม่เคย
เออ
un
ถูกใจยังไงคะทำไมต้องเป็น
รุ่นนี้เออสีนี้
คือจริง ๆ อะเนย ส ไม่ได้เป็นคนสะสม เพราะว่ารู้สึกว่า ส การสะสมอะมันทำให้เรารู้สึกมีภาระ
อืม
แต่เนยอะจะชอบ
มันจะต้องตั้งเป้าเรื่อย
ใช่ มันมีภาระ แต่ว่าจะรู้ตัวเองว่าเป็นคนชอบแค่บางอย่าง เช่น เป็นคนชอบสีขาว เป็นคนชอบสีน้ำตาล สีครีม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ก็เลยเก็บแค่สีที่ตัวเองชอบ
ค่ะทีนี้คุณสามีเมียให้อะไรไหมคะคุณพ่อคุณพ่อ
คือมีให้นิดหน่อยค่ะสั่งไว้นิดหน่อย
เออ
ๆ ไม่ไม่ได้ปล้น
<laughs> สั่งไว้
ไม่ได้ปล้น
เหมือนปีเหมือนปีก่อนๆไหมคะที่เราบอกรายละเอียดไว้
คือเขาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนจู่
อ่าประกาศนะครับเดี๋ยวจะมีรวมตัวแฟนคลับนะครับที่อ่าชั้น G ประตู G นะครับผม
ๆจะให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องบอกว่าเราอยากได้อะไร
อ่า
สำหรับใครที่แฟนคลับอยากจะไป
บอกซึ่งก็เป็นไปตามที่เราต้องการ
รอนะครับ เราสามารถมาได้เลยนะครับที่
เพราะถ้าเขาซื้อให้เองอะ
ชั้น G ประตู G
มันจะไม่ถูกใจเรา
เออไม่ไม่ไม่ขอเซอร์ไพรส์ดีกว่า
หกนะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะครับขอบคุณครับ
เออไม่ชอบเซอร์ไพรส์
เออเออแล้วตอนเราบอกเขาไปว่าแบบอยากได้อย่างนี้เขาโอเค
เอ่อไม่ต้องรีบนะครับผมระวังอันตรายด้วยนะครับ
เขาก็โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เราก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย เอาแบบน่ารัก
มองเรื่องแบบสนนราคาอะไรยังไงคะ
ๆ อะไรนะคะ
ตัวเลข เรื่องสนนราคาตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะบอกตัวเลขไปเลยว่าเท่านี้ไม่แพง เลย
เท่าไหร่คะ
ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ
แสน
ไม่เยอะแบบน่ารัก
หลักแสนนะคะ
ๆ ได้
เหยียบโยเหยียบโย
แสนได้แสน
ปล้น ปล้นปีละครั้งไม่เป็นไรค่ะ
อาทิตย์ทะเลเป็นไงบ้างคะพี่เนยทริปทะเล
โอเคค่ะ เนยก็ไปอยู่กับลูกกับแม่เงียบ
เออ
ๆอะไรน่ารัก
เออ
ๆ ไป
พี่เนยครับขออนุญาตถามครับมันมีกระแสข่าวต่อยอมาเกี่ยว
แต่อย่าง
ค่ะ
กับเรื่องว่าอ่าให้พี่เมย์พูด
ดารานะ
เราจีบเป็นนี้พันล้านอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าชาวเน็ตไปดาวเรา
ก็มีคนส่งให้เนยด้วย
มีความโยงมีความโยงม
จริงเหรอ
เข้าข่ายเป็นดาราเข้าข่าย
า
เออ มีคนส่งให้ ให้เยอะเลยแล้วก็มีเพื่อนแท็กมา
งงไหมงงไหมตอนนั้นตอนนั้น
ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ จะบอกว่าไลฟ์สไตล์เนยอะ เนยเป็นคนไม่เป็นหนี้ เนยเป็นคนไม่ซื้อของผ่อนเลย เพราะเราเป็นคนรู้สึกว่าเราไม่ชอบมีภาระอย่างที่บอกค่ะ ก็มีเงินถึงซื้อ ไม่ ไม่เป็นคนมีหนี้เลยค่ะ ใช่ เป็นคนที่แบบ ถ้าสมมุติจะผ่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องรู้ตัวว่าแบบภายใน สาม ปีฉันต้องทำให้ได้ เอาประมาณนี้ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ซีเรียส แต่ว่ายอมรับเลยว่ามีคนส่งมาให้จริง ๆค่ะ
เออแล้วตอนที่เขาส่งมาเขาถามในเชิงยังไงคะ
เขาก็ถามว่าเห็นข่าวนี้หรือยัง เหมือนเขาไม่กล้าพูดอะ เป็นเพื่อนของเพื่อนก็ส่งมา อะไรอย่างเงี้ยแหละ ถ้าเพื่อนสนิทจะไม่กล้าส่ง เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง ส่วนมากจะเป็นเพื่อนที่ไม่ ไม่ได้สนิทว่าแกเห็นข่าวนี้หรือยัง
เออ
เห็นแล้วนึกถึงเลย อ้าว เราก็แบบ
<laughs> เออมันดีหรือไม่ดีวะอะไรอย่างเงี้ย
นึกถึงฉันได้ไงอะไอ้
เออ
ไอ้พันล้านมันดูดีนะ
เออ
แต่ไอ้หนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เนยก็เลือกเลือกที่จะไม่เสพใช่ไหมพวกคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือเนยอะเลิกเสพคอมเมนต์ เลิกอ่านข่าว drama มา
ครับ
มานานแล้วเหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่มีน้องเปิดครับ
ใช่ มันมีความรู้สึกว่าเราเลือกเสอะ เลือกเสพเฉพาะสิ่งที่เราอะแฮปปีมีความสุขดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนยเป็นคนที่
อ่าแจ้งทราบนะครับสำหรับ Top Spender นะครับทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปรับของนะครับได้ที่จุดลงทะเบียนนะครับผม
เวลา เวลาเสพข่าวอะเราจะอิน เราจะอินมากอย่าง ข่าวเด็กข่าวอะไรอย่างเงี้ยเวลาดูแล้วเราจะเครียด
แล้วก็ Lucky Fan ด้วยนะครับผมสามารถไปรับอาของได้ที่จุดลงทะเบียนนะครับ
เนยก็เลยไม่ ไม่ค่อยอ่านข่าวที่ drama แล้ว
อย่างตอบคนที่ส่งมากับส่งข่าวมาให้เราไปว่ายังไงไหมคะเออทำไมถึงส่งมา
ก็ถามตรง ๆ เลยว่าทำไมคิดถึง เรา
เออ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเรา เขาบอกว่าอ่านดูเหมือนแกทำธุรกิจ ดูเหมือนแกอาจจะไปกู้เขามาทำธุรกิจหรือเปล่า
หรืออาจจะมองว่าเราทำธุรกิจเยอะหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ น่าจะอย่างงั้น
แต่เราก็พันล้านไหมคะ
แต่ไม่ใช่ยอม
เราเราก็พันล้านอยู่ไหมคะ
แต่ ก็สะสมอยู่
หมายถึงเงิน หมายถึงเงินในบัญชีเราคุณแม่พันล้าน
ก็สะ สะสมอยู่
แต่พี่เนยซื้อเงินสดตลอดเนาะไม่มีเนาะ
เงินสด ไม่ผ่อน
ใช่ เป็นคนเป็นคนไม่
เนาะ
ไม่ ไม่อยากมีหนี้ค่ะ
ไม่เคย
ไม่ ไม่ได้ว่าคนมีหนี้หรืออะไรนะคะ ต้องออกตัวก่อน
ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่า เนยอะมีความคิดเห็นส่วนตัวเองว่า ถ้าเราไม่มีอะเราก็จะไม่ จะไม่ซื้อ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างบ้านเราก็ผ่อนนะ เราก็เคยมีหนี้ แต่เราก็ตั้งเป้าในตัวเราเองว่า เราจะทำให้เสร็จภายในกี่ปี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ มันไม่ใช่ว่าเนยไม่เคยเป็นหนี้เลย ก็เป็น แต่ว่าเราก็มีเป้าว่าเราจะทำให้มันเสร็จภายในกี่ปี ๆ
คือมีการบริหารจัดการเงินใน่
ใช
ในที่มันหมุนได้
ใช่ค่ะใช่
แล้วอย่างธุรกิจแต่ละตัวของพี่เนยอย่างเงี้ยแบบเยอะมาก ใช้เงินสดหมดเลยใช่ไหมไม่เคยกู้ธนาคารหรืออะไรมามาลงทุนใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ เพราะว่าเนยอะ <chuckles> เนยเริ่มจากเล็ก ๆ มาตลอด แล้วเนยก็เก็บเงิน ๆ ๆ แล้วก็ต่อยอด ต่อยอด ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีคนบอกว่าให้กู้ไปเพื่อเป็นการหมุนหรือเป็นการเพิ่ม
มีค่ะ มีเยอะเลย
แต่แต่ไม่ค่ะ
แต่แต่ไม่ได้กู้ค่ะ
มันมันโอเคกว่าหรือว่ามันยังไงคะในมุมของธุรกิจ
คือจริง ๆ อะ ถ้าคนทำธุรกิจเป็นน่ะ เขาก็มองว่ากู้อาจจะดีกว่า ไม่ต้องใช้เงินตัวเอง อาจจะใช้ดอกเบี้ยนิดหน่อย แต่ว่าเนยเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เราจะต้องทำจากเล็ก ๆ ให้เรามี แล้วค่อย ๆ ต่อยอดไปใหญ่ขึ้น ๆ มันจะไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ติดหนี้แน่นอนเพราะไม่กู้
ไม่กู้
ก็จริง ขอบคุณครับพี่เนย <laughs>
โอเคขอบคุณครับพี่เนย
ไอ้เสร็จพี่ได้เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเอาสามีมาให้ด้วย
ต่อ